งั้นโทรตามพี่ด้วยกัน
ครับครับ
เฮ้ยปักเก็บหน่อยจะไปโรงพยาบาล ผมก็ไม่รู้
ไปดู
เป็นรั้วของร้าน มันโบกมันเองมั้ง
ไม่พูดเอง เก็บดีใช่ไหม อ่ะ
ตอนลงเวลากี่โมง
ไปจากร้านกุฏิได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เป็นยังไง
เริ่มแทงก็ อันนี้ทำอันนี้ทำยังไง
เอ็ม เค
N N K
N K
มันมันไม่ได้เกี่ยวกับทางร้านมั้ย
ไม่เกี่ยว
มันโบกเองอะไรเองนี่แหละ
มาน่าจะเป็นแกงโอ้โหมีทุกที่เลยที่แรกคนคนไทย
มันมีมีทั่วเลยตอนนี้
เออไม่คนไทยนะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วปัด
เตี้ยวันนี้เตี้ยแล้ว
ที่คนแทงชื่ออะไร
ดาบ
ดาบในดาบ อืม
ก็ของ
ตอนที่ตอนที่เกิดเหตุน่ะตอนที่ทะเลาะทั้งหมดกี่คน